สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตและ Walking Thai Trip อยู่บนสะพานพุทธครับ คลิปนี้พามาเดินเที่ยวและดูการปรับปรุงทางเท้าริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ซึ่งวันนี้จะพาเดินตั้งแต่ใต้สะพานพุทธไปกระทั่งถึงหน้าโรงเรียนซังตะครุฑเลยครับ ตามไปดูกันเลยว่าบริเวณนี้มีภูมิทัศน์ใหม่หรือว่ามีความสวยงาม ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นอย่างไรบ้าง ย่านใกล้ๆกับสะพานพุทธตรงนี้ครับ ถือว่าเป็นอีกย่านหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆ ในด้านการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยครับ เนื่องจากบริเวณนี้มีแหล่งท่องเที่ยวหรือว่ามีสถานที่สำคัญที่สวยงาม และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย ตั้งอยู่ใกล้ๆกันหลายๆแห่งครับ เช่นวัดประยุรวงศาวาส สะพานพุทธ โบสถ์ซางตะครูดและโรงเรียนซางตะครูดศึกษา วัดกัลยาณมิตร และอยู่ไม่ไกลจากวัดอรุณด้วยครับ ที่สำคัญอยู่ใกล้กับตลาดปากคลองตลาด ที่ใครๆหลายๆคนเคยมาซื้อดอกไม้ที่นี่ครับ ถือว่าการปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆ ริมเจ้าพระยาใกล้ๆกับสะพานพุทธแห่งนี้ มีความเหมาะสมอย่างยิ่งครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญหลายๆแห่งของกรุงเทพมหานครครับ ในคลิปนี้น็อตจะพาเดินตั้งแต่ใต้สะพานพุทธครับ ไปกระทั่งถึงหน้าโบสถ์ซางตาครูสหรือว่าโรงเรียนซางตาครูสศึกษาครับ ก็จะผ่านสำนักเทศกิจของกรุงเทพมหานครครับ ซึ่งใต้สะพานพุทธตรงนี้ก็เห็นว่ามีการปรับปรุงทั้งทางเท้า มีการปลูกต้นไม้ให้มีความสวยงาม อีกทั้งมีการติดกล้องวงจรปิดด้วยครับ ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกและก็เป็นการรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ที่จะเดินทางมาท้ายทางเท้าตรงนี้ครับการปรับปรุงริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้มีความสวยงามนี้ครับ ถือว่าเป็นการสอดรับกับวิวที่สวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยา และบริเวณรอบๆ ให้ดูดีและมีความน่ามาเที่ยวมากขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวด้วยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบมากๆก็คือการเอารถขึ้นมาวิ่งบนทางเท้า หรือว่าการเอารถขึ้นมาจอดบนทางเท้าครับ เป็นการใช้ทางเท้าที่เพิ่งปรับปรุงใหม่นี้ ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์เท่าไหร่ครับ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้มีความสวยงามมากขึ้น ตั้งแต่ใต้สะพานพุทธที่น็อตพาเดินมาแรกๆครับ ตอนนี้มาถึงหน้าสำนักเทศกิจครับ เป็นโครงการที่มีการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ และหมดสัญญาไปแล้วตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทั่งตอนนี้อาจจะมีการต่อสัญญา และคาดว่าน่าจะเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเสร็จได้ภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ ทั้งงานปูทางเท้าใหม่ให้สวยงาม การปลูกต้นไม้ การทำรั้วกั้นกันตกครับ การทำเสาไฟฟ้าและระบบไฟฟ้าส่องสว่าง ริมทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ครับ โดยที่สังเกตเห็นตั้งแต่ใต้สะพานพุทธยาวมากระทั่งถึงหน้าวัดประยุรวงศาวาสและใกล้ๆกับสำนักเทศกิจกรุงเทพมหานครนี้ครับ งานคืบหน้าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ คงเหลือการเก็บรายละเอียดในส่วนประกอบต่างๆเท่านั้นเองครับ จุดประสงค์หลักๆของการปรับปรุงบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้นก็คือใช้เป็นสถานที่ในการทำกิจกรรมของพี่น้องประชาชน รวมถึงการปั่นจักรยานครับ การเดินออกกำลังกายหรือว่ามาออกกำลังกายริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่สำคัญยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ๆกับย่านสะพานพุทธตรงนี้ไปในตัวด้วยครับ แม้ว่าจะมีการปรับปรุงทิวทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้มีความสวยงามมากเพียงใดก็ตามนะครับ แต่ว่าเรายังเก็บสิ่งเก่าๆไว้เช่นศาลาหน้าวัดประยุรวงศาวาสอย่างนี้ครับ ที่ควรคุณค่าแก่การรักษา และอนุรักษ์ไว้ให้พี่น้องประชาชน รวมถึงอนุชนรุ่นหลังได้ดูต่อไปครับ ว่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้มีความสวยงามมากเพียงใดและมีอะไรที่เป็นสิ่งเก่าๆก่อนที่จะมีการปรับปรุงบ้างครับ บริเวณถัดจากสำนักเทศกิจกรุงเทพมหานคร หน้าโบสถ์สังตะครุฑและยาวไปถึงวัดกัลยาณมิตรครับ ยังไม่ได้เปิดให้ใช้ทางเท้าตรงนี้อย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในระหว่างก่อสร้างอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องรักษาดูแลความเรียบร้อยหรือว่าความปลอดภัยของตัวเองนะครับสำหรับใครที่เดินทางเข้ามาใช้กิจกรรม หรือว่าทำกิจกรรมตรงริมทางเท้าตรงนี้ครับ เพราะว่ายังไม่เปิดใช้ และอีกต่อไปคาดว่าภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คาดว่าน่าจะเสร็จทันก็เข้าใจได้ครับสำหรับคนที่เดินทางเข้ามาใช้ทางเท้าตรงนี้ เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งตกปลาทั้งเดินเล่นแล้วก็บางคนก็เอาจักรยานมาปั่นก็มีแล้วครับ แต่ว่าก็ต้องดูแลความปลอดภัย เนื่องจากทางก็ยังไม่ได้เป็นทางที่มั่นคงถาวรเท่าไหร่ครับ เป็นเพียงสะพานไม้สำหรับการเดินข้ามไปข้ามมาของประชาชนหรือว่า คนที่ใช้ในการก่อสร้างเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นก็ยังอันตรายอยู่นะครับ แต่ว่าคาดว่าอีกไม่นานก็จะสามารถเปิดให้ใช้อย่างเป็นทางการแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามวิวตรงนี้ค่อนข้างสวยงามเลยครับ ถือว่าต่อไปในอนาคตจะเป็นย่านหนึ่งหรือว่าบริเวณหนึ่งที่เป็นสถานที่สำคัญในการเดินทางมาถ่ายรูป หรือว่าเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนกายของพี่น้องประชาชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ ซึ่งคลิปนี้น็อตพาเดินมาถึงแค่โรงเรียนซางตาครุศึกษาตรงนี้ครับ เพราะว่าถัดจากตรงนั้นก็ยังมีผู้คนหรือว่าคนที่กำลังทำงานก่อสร้างอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไปรบกวนเขาได้ น็อตก็เลยขออนุญาตถึงแค่ตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วก็จะเดินวกกลับไปที่เดิมตรงหน้าวัดประยุรวงศาวาสตรงนั้นครับ ก็จะจบคลิปพอดีสำหรับคลิปนี้ การปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยานี้ครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และเป็นสถานที่ในการทำกิจกรรมของพี่น้องประชาชน ทั้งมานั่งเล่น มาตกปลาก็มีครับ บางคนก็ถือว่ามานั่งพูดคุยกันพบปะสังสรรค์กันไปครับ พบปะกันแล้วก็เดินดูชมวิว ถ่ายรูปไปเรื่อยๆ ก็เป็นวิวที่มีความสวยงามมากๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ดีมากๆของกรุงเทพมหานครด้วยครับอยากจะให้ปรับปรุงแบบนี้ทั่วทั้งกรุงเทพมหานครเลยครับ ซึ่งมีความสวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ